โอเค เอาละเดี๋ยวจัดของก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับมา ผมเตรียมของเสร็จหมดแล้ว เพราะบาง quest นะที่เราทำสำเร็จนะครับ1 2มีอยู่3 quest ที่เราทำเสร็จอะนะครับ น่าจะ4 quest ไม่ก็5 quest ที่เราอาจจะทำเสร็จอะ ไม่แน่ใจเนาะโอเคไปดีกว่า โอเค เดินทางไป ไป โซน ไปไหนนะทางนี้กัน North Earth นะครับทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พายุทรายหายพอดีเลยนะครับ ไอ้เกาะข้างหน้านู่นเป็นเดดโซนนะครับเข้าไม่ได้นะครับถ้าเราไม่มีหน้ากากป้องกันพิษนะครับ มันเป็นเกาะผีอะ <laughs> มันผีจริงๆหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ไม่เคยเข้าไปอะ เพราะว่า ดูจากรูปเกาะมันดูเหมือนเกาะผีมากเลยอะดูดินะ ลวดลายกับเกาะผีเลยอะ เอ้ย ถอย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 มาถอยมา โอ้โหลืมดู โอเค เอียดเหรอเอาล่ะเสร็จแล้ว ไม่ขึ้นนะ โอเคกดแคมไฟก่อน โอเคส่ง quest คุณเจอพวกเขาหรือยังเราต้องรีบแล้วเจอแล้วครับ เราจะได้ประสบการณ์อย่างน้อยแล้วก็ค่าชื่อเสียงมา10หน่วย ขอบคุณมากเลยที่หาพวกเขา พวกเราอะไร พวกเราจะอะไรตลอดต่อไปขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลือมีปัญหาหรอกโอเค ต่อไป มี quest อะไรบ้างที่เราทำเสร็จแล้ว Medicine ละอัน นี้เสร็จ Machina โอเคเครื่องจักรเสร็จแล้ว ตรงนู้นนะครับ ส่วน quest ตกปลานี่เราต้องตกปลาอย่างเดียวนะครับแล้วก็หาชิ้นส่วนมาให้ครบ นั่นแหละดวงล้วนๆ โอเค ได้ของแล้วนะครับ ได้เงิน25คูเวตดอลลาร์กับค่าชื่อเสียง3หน่วย ขอบคุณมากเลยเพื่อนฉันมันน่าใช้มากเลย โอเค เสร็จ quest แล้ว เล่นเกมไปด้วยนะ เล่นเกมโทรศัพท์อะ เอาละ quest ต่อไป ส่วน quest ผมส่วน quest ปลูกพืชนี่ใช่ ต้อง up อันนี้ก่อน up อะไรนะ นี่ Harvest Change โอเค เราต้องการ planter ก่อนนะครับ อะไร supply run ดูสิ นี่ไง โอเค สวัสดี คุณต้องการอะไรไหมฉันรวบรวมทำงานเสร็จแล้ว เรียบร้อย เยี่ยมไปเลย มันอะไรนะ ทำไว้อะไรนะ ขอให้โชคดี โอเค มีอะไรงั้นหรือไม่มีหรอก Sweet Tooth โอเค bottle cola ผมขาด อันนี้ขาดมอร์ฟีนไป ส่วนนี้ขาดเยอะแยะเลย อันนี้ขาดแค่ magazine นี่เต็มอะนะครับ โอเค ต่อไป quest กล้องส่องทางไกลนะครับ ตอนคืนพอดีเลยนะครับ เพราะว่า quest นี้เราต้องทำตอนคืนนะครับ เนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วคุย ฉันพบแล้วนะ เอ๊ะ มันอะไรอะ จะได้อะไร พวกเราจะได้อะไร เห็น ขอบคุณที่ช่วยนะ มีอะไรเหรอ มองหายนะ ฉันสามารถดูกล้องได้หรือเปล่า ดูได้เลย กลางคืนเนี่ยมันมีดาวระยับจริงๆ ในเขตนั้นคุณเห็นแสงบางอย่างไอ object ขนาดใหญ่ มันอาจจะเป็นเรือก็ได้ โอเค อันนี้เสร็จ quest นี้แล้วนะครับ เสร็จ quest ของคนเนี้ย เป็น quest ที่ให้เรามองกล้องส่องทางไกลอ่ะเนี่ยต้องทำ quest กล้องส่องซ่อมกล้องส่องทางไกลก่อนครับ ถึงจะ ส่งได้ พบหรือยัง พบแล้วนะครับ โอเค ส่ง เยี่ยมเลย ตอนนี้พวกเราแค่ต้องหาทางที่ ติดต่อพวกเขา พร้อมจะไปภารกิจต่อไปยัง พร้อมแล้ว ด้วยการมองเครื่องมือป้องกันตัวของเธอ อามิล่าต้องการเรดิโอ ที่อยู่ใน ร้านฮาร์ดแวร์ ร้านค้าฮาร์ดแวร์ที่อยู่ตั้งที่อยู่ มองหาสักที่หนึ่ง เธอไม่รู้จำไม่ได้ว่ามันเมืองไหน แต่จำได้ว่ามันเป็น สถานที่มีเด็กที่อยู่บน เพดาน อ๋อ ให้ชิ้นส่วนตอนกลับมาปลอดภัย หาชิ้นส่วนตัวนี้ยังเจอยังเลย ชิ้นส่วนที่ว่านั้นนะครับ อยู่เมืองนี้ครับ นี่ ฮัวเวเฮลเวลี่นะครับ อยู่ตรงกลางเลยเนี่ยอยู่ตรงกลางนี่เลย ส่วนกลางเนี่ย โอเค ต่อไปเป็น quest ใช่ ตอนนี้ โอเค คืน ในช่วงตอนคืน เดี๋ยวนะ พอหรือเปล่าไม่พอ โอเค เดี๋ยวเราไปขายก่อน ในช่วงตอนกลางคืนเนี่ยครับ ช่วงคืนเนี้ยคือเที่ยงคืนถึง3 4ตี 3ของในเกมนะครับ เอ๊ะฉันอะไรนะมีอะไรต้องการความช่วยเหลือ พบชุดเกราะแล้วครับ โอ้มันอะไรนี่มันเยี่ยมเลย มันมีดีไซน์ที่มาเหมือนรูปที่ฉันอยู่ในซากปรักหักพังเลย ขอบคุณที่ช่วยนะที่รัก เดี๋ยวฉันจะ ให้คนคราฟ ชุดเกราะตามรูปภาพ อะไรเราต้องการอะไรไหม คุณต้องการชิ้นส่วนในการทำชุดเกราะไหมนี่ไงชิ้นส่วนในการทำชุดเกราะ โอเดซ่าต้องการให้คุณไปหาทรัพยากรที่สามารถ ใช้ในการคราฟชุดเกราะวิจัยชุดเกราะด้วย เอา supply ให้เธอต้องการแผ่นเหล็ก5อัน เชือก3อัน โอเค ขอ ปลอดภัยนะคุณที่รักทำไมต้องเป็นที่รักด้วย เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมไปซื้อของ เดี๋ยว ขึ้นยากเลย มีคนขายของอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย คนนี้จะมาเฉพาะตอนช่วงกลางคืนเท่านั้นนะครับ ถ้าใกล้จะเช้าแล้วจะหายไปเลยนะเขาจะหายไป เขาจะขายของที่ ยอดนะครับ รับซื้อของปืนโจร อาหารเบคอนแฮม อันนี้คราฟได้แต่โอ้โห damage โอเค ไอ้ที่สำคัญที่สุด ไอ้นี่ ไอ้เนี่ยสำคัญสุดนะครับ ซื้อมาเลย ไอ้เบอร์รี่เนี่ย เอามันใช้ทำ quest ด้วยนะครับ แล้วมันหาได้เฉพาะ คนนี้เท่านั้น ออกไปจากที่นี่ก่อนที่จะมีใครเห็นเถอะ รู้แล้ว ขอบคุณมากสำหรับอะไรเบอร์รี่นะครับ เขาจะมาเฉพาะช่วงกลางคืนเท่านั้นนะครับ ที่เหลือต่อไปเราก็เอาไอ้นี่นะเอามาคราฟเป็นเมล็ดแล้วเอาไปปลูกนะครับ นี่คนนี้ต้องการแผ่นเหล็กใช่ไหม ซึ่งแผ่นเหล็กเราก็ต้อง ใช้ เหล็ก2อันอะคราฟมาแล้ว แผ่นเหล็ก5อันใช่ไหม อยู่หมวดนี้เนาะ นี่ โอเค เสร็จแล้ว ได้ชิ้นส่วนแล้ว หลังจากที่เราทำเสร็จเราจะได้ อะไร เราก็จะปลดล็อกเนี่ย ปลดล็อกคานคาบอันนี้นะครับ เกราะโทรัน เกราะในตำนาน สุดยอดเลย รออยู่นี้ก่อนนะ ฉันต้อง มันมีอะไร ทำงานอะไร งาน คุณ อะไร อะไร อ่านไม่ออก โอเค นี่ไง ได้มาแล้วนะครับ มันเป็นชุดเกราะโทรอนเวท มันยังไม่ใช่ของจริงหรอก แต่มันจะช่วยป้องกันคุณ พลังป้องกันบวก 15% นะครับ เป็น เนี่ย เป็นชุดเกราะนี่นะครับ เราป้องกันบวก 15% เราสามารถเอามาอัปเกรดเป็นชุดเกราะเทพได้นะครับ โดยการเนี่ย เราต้องไปหาวัตถุดิบมานะครับ เนี่ย เราจะได้ชุดเกราะของจริงมานะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าชุดเกราะนี้มัน ซึ่งไอ้วัตถุดิบที่เหลือนี่เราหาได้ แต่ผมงงอันเดียวเท่านั้น งงวัตถุดิบแค่อันนี้อันเดียว มันหามาจากไหน ไม่รู้จักด้วย เป็นวัตถุดิบที่ผมไม่รู้จักอ่ะ อันนี้อันเดียวอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอทำ quest นี้ก่อน เพราะว่า quest เราส่งหมดแล้วเนาะ ที่เหลือก็เดี๋ยวผมก็จะไปหาของก่อน ส่วนเรดิโอนี่ก็ตามนั้นนะครับ ว่าอยู่ตรงกลางเมืองเลย อันนี้หาของ อันนี้ตกปลา อันนี้ยากหน่อย เพราะว่าเป็น quest อะไรนะ quest วัดดวง เอาง่ายๆนะครับ ผมชอบนี่แหละ ชอบทำ quest โอเค เราได้เงินมาพอสมควรแล้ว เราก็จะไปซื้อนี้กัน อ๋อ สวัสดี ซื้อ planter มา อันหนึ่ง planter มาสัก2อันแล้วกัน โอเค คือผมจะเอาไป craft มันเรียกว่าอะไรนะ เอาไปปลูกแครอทนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบที่ผมยังขาดอยู่คือแครอทนะ ตามปกติ safe zone เราจะไม่สามารถวางอะไรได้นะครับ เราต้องออกจากเขตก่อน แล้วก็เอาไปปลูกตรงข้างนอก safe zone นะโอเค เบรก โอเค เอาละ อันดับแรกเราก็วาง planter นะครับ อย่าลืมอัพนี้ด้วยเพื่อเพิ่มโอกาสที่เราจะได้ เมล็ดที่เรา จะใช้อ่ะที่เราต้องการจะเอานั่นคือแครอท เราต้องการคราฟเยอะนะครับ มันจะช่วยเพิ่มค่า ความเร็วในการปลูกแล้วก็โอกาสได้2ชิ้นนะครับ นี่ ดูสิ โอ้ได้อันเดียว โอ้ยไม่ตาย สงสัยต้องไปซื้อเพิ่มแล้วนะครับ มันจะสุ่มได้2ชิ้นนะครับ นี่เห็นไหม โอเคงั้นก็เราก็ต้องกลับเข้าไปใหม่เนาะ โอเค ถือว่าเป็น quest ที่ค่อนข้างน่าเบื่อนิดนึงนะครับ quest สำหรับปลูกข้าวแต่ถ้าเราทำสำเร็จนะครับ เขาก็จะขายเมล็ด มาให้ เราก็จะสามารถปลูกเราก็จะสามารถซื้อเมล็ดจากคนนี้ได้ นะครับถ้าเราทำภารกิจนี้สำเร็จนะ โอเค เอาไหม เหมือนเดิมต้อง คือเราต้องออกไปนะครับ quest นี้ถือว่าค่อนข้างน่าเบื่อนิดนึง โอ้โหดูมือดิ อ๋อ โอเค เอาละ อีกอันนึงขอร้องเถอะโผล่มา2อันเลย 80% มันไม่ติดได้ไงโอ้โห 80% มันไม่ติดได้ไงเนี่ย2รอบแล้วนะเนี่ย เพราะว่าโอกาสมันเกือบจะ 100% แล้วนะครับโอกาสที่จะได้2อาชีพเนี่ย โอเค โอ้โหสวยเนี่ย เพราะว่า เดี๋ยวนะ ไอ้ skill เนี่ยปลูกพืชอ่ะของผมอ่ะโอกาสที่จะได้ผลอ่ะ 86% อ่ะถือว่าสูงมากแล้วนะ แล้วมันพลาดไป2รอบเลยอ่ะ ดวงไม่ดีเลย โอเคครับก็ไป ทางไหนนะ นอร์ทใช่ไหม ถือว่าดวงไม่ดีเลยนะ เพราะว่า 80% ล้มเหลวไป2รอบเลยนะครับ แต่ก็โอเค ทำ quest เสร็จแล้ว แต่เอาจริงๆคือเราก็ไปหาจากในเมืองก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาทำ มันไม่จำเป็นต้องมาซื้อตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราขี้เกียจหาก็มาซื้อได้นะ ถ้าเราทำ quest นี้เสร็จแล้วนะ โอ้ยปวดหัว ปวดหัว โอเค เสร็จแล้วก็มาคุยกับคนนี้ สวัสดี ฉันพบ เขาเรียกว่าอะไร มันเรียกว่าอะไรนะ supply เรียกว่า ของอ่ะ โอเค เอ๊ะ นายได้มาแล้วเหรอ ขอบคุณนะเพื่อน ฉันจะ ทำเดี๋ยวนี้เลย โอเค เสร็จ quest แล้ว คนนี้ก็จะมี quest มาใหม่นะครับ เป็น quest ให้เราไปหาไอ้ของเมื่อกี้แหละ แต่เป็นของแบบสดๆเลย เป็น quest ต่อเนื่องนะครับ ทำกี่รอบก็ได้ แต่ผมไม่ทำ ยังไงไหม เขาขายมาแล้วนะครับ เขาขายเมล็ดละ ครบทุกอันเลยนะครับ เราสามารถซื้อเมล็ดจากเขาได้เลยนะครับ ตอนนี้ โอเค เอาดอลลาร์ไปแลกเป็นเงินก่อนแล้วกัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมต้องเอาไปทำ ผมต้องเอาไปแลก ต้องไปหาโคล่าก่อน เพราะว่าโคล่ามีโอกาสกดตู้น้ำเจอนะ ซึ่งเราต้องใช้เงินดอลลาร์ ของคูเวตนี่แหละ โอเค เดี๋ยวขอหยุดถ่าย เดี๋ยวขอ เขาเรียกว่าจบเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอไปหาของก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัดอีกทีหนึ่งถ้าผมหาของครบหมดแล้วนะครับ กับอีก quest หนึ่งนี่ กับไอ้บาง quest ที่ไม่ กับบาง quest ที่เราต้องระบุตำแหน่งอะไรเงี้ย อันนี้จะไม่ ยังจะไม่ทำนะครับ จะทำก็ตอนถ่ายวิดีโอก่อนเนาะ จะได้รู้ไงว่ามันอยู่ตรงไหนนะ เพราะว่า ข้อมูลของเกมนี้มันมีแต่ภาษาอังกฤษอะนะครับ บางภารกิจนี่มันไม่ยอมบอกอะไรเราเลยนะครับ เราต้องไปหาเอาเองอะไรเงี้ย มันจะบอกใบ้ว่าอะไรตรงนู่นตรงนี่อะไรเงี้ย มันจะแค่บอกใบ้ให้เราเฉยๆ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมก็จะสร้างบ้านนะครับ โดยใช้อิฐอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะไปหา pickaxe มาขุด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  เพราะว่า pickaxe เราต้องไปหาจาก อะไรนะ ลืมละ เอียด โอเค เอาละ ฮึบ นี่ สุดยอดละ ที่เหลือก็เหลือแต่โครงบ้านเท่านั้นนะครับ โอเค ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาละครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยพบกันใหม่นะครับ เอาละครับ ก็สวัสดีนะครับ นี่กดปุ่มไหนนะ bye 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 ยังไงนะ ลืมละ point นี่คือ อ๋อ ชี้ อันนี้วันทยาหัตถ์ ก็สวัสดีนะครับ